สอบปลายภาคนะ เขียน2ข้อนะครับ แล้วก็กา40นะ เขียนเนี่ย ก็บอกสาเหตุการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างน้อย4ข้อคือมันมี4ข้อแหละ นะครับ ในสไลด์ก็มี เดี๋ยวครูไปแขวนสไลด์ให้เนื้อหาให้ใน Classroom แล้วเธอก็ไปดาวน์โหลดเอานะครับ เขียนแล้วก็อธิบายด้วยไม่ใช่เขียนแค่หัวข้อเฉยๆเขียนอธิบายถึงจะได้คะแนนเต็มนะครับ คะแนนข้อละ5คะแนนนะ แล้วก็ข้อ2เนี่ยให้ยกตัวอย่างบุคคล ที่เกี่ยวข้องกับ2475นะครับ แล้วก็อธิบายด้วยว่าเกี่ยวข้องยังไง มา3ข้อ เช่นถ้าเธอยกตัวอย่างปีดีเกี่ยวข้องยังไง 1เป็นผู้ก่อตั้ง คณะราษฎรประชุมกันครั้งแรก1ในคณะรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีคนที่7อย่างเงี้ย เขียนให้มันเป็นรายละเอียดว่าเขามีความเกี่ยวข้องยังไงนะครับ แล้วก็ อันนี้คือข้อเขียน2ข้อ ส่วนข้อกานะครับ ข้อกามี40ข้อนะ อย่างแรกเลย พระมหากษัตริย์ที่ป้องกันการล่าอาณานิคม ยุคไหนนะครับ สาเหตุของการปฏิรูปการปกครองบ้านเมืองร.5เนี่ยเกิดจากอะไร ต่อมาคณะทูตที่ไปศรีลังกาเนี่ย ไปเผยแผ่ลัทธิใดนะครับ สนธิสัญญาเบลริง ระหว่างไทยกับอังกฤษเนี่ย ไปดูว่าเกิดในยุคไหนนะครับ จตุสดมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับ การปกครองส่วนกลางในสมัยร.5เนี่ยมีอะไรเรียกว่าอะไรนะครับ กลุ่มที่เรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงการปกครองมีกี่กลุ่มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในยุคร.6เนี่ยกลุ่มใดนะ ต่อมา ยุคข้าวยากหมากแพงไปดูมาว่ายุคข้าวยากหมากแพงคือยุคไหนนะครับ เหตุที่กบฏร.230ล้มเหลว คืออะไร หัวหน้าของกลุ่มกบฏร.230คือใคร นะครับ การจัดตั้งดุสิตธานีเนี่ยมีเป้าหมายเพื่ออะไร เกิดขึ้นในช่วงไหน นะครับ การรวมตัวกันครั้งแรกของคณะราษฎรเนี่ยเกิดที่ไหนนะ สถานะของพระมหากษัตริย์หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นอย่างไรนะครับ นายกรัฐมนตรีคนแรกไปจำชื่อมานะ หลัก6ประการของคณะราษฎร หลัก6ประการของคณะราษฎรมีอะไรบ้างนะครับ เหตุใดการเปลี่ยนแปลงของ การปกครองเนี่ยมันถึงไม่เสียเลือดเนื้อไปดูมาว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยถึงไม่มีการเสียเลือดเนื้อหรือไม่มีการรบไม่มีสงคราม เกิดขึ้น เพราะในบางประเทศมันเกิดนะครับ ต่อมา สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สามารถดึงตรงนี้ไปตอบในไหนได้ในข้อเขียนได้เพราะนั้น ก่อนจะทำข้อเขียนนะเปิดดูข้อกาก่อน นะครับแล้วก็เขียนให้มันอธิบายหน่อยไม่ใช่ไม่เขียนเลยเลยนะ หนังสือที่ร.6นะครับ นิพนธ์หรือว่าแต่งขึ้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย มีอะไรบ้างนะ กลุ่มก้าวหน้ากับกลุ่มกบฏรศ130เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรหรือว่า มีอะไรที่แตกต่างเหมือนกันนะครับ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรเนี่ยวันไหน นะครับ ปรีดีพนมยงค์หนีออกนอกประเทศครั้งแรกเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร นะครับ กบฏที่เกิดขึ้นหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองกบฏใด นะ ที่มาของผู้แทนราษฎรหรือสสเนี่ย ในช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมาจากอะไร นะครับไม่มาจาก วิธีการหา วิธีการสรรหาอำนาจอ่ะสรรหามายังไงนะครับ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนะสรรหายังไง แล้วเป็นเลือกตั้งแต่งตั้งหรืออะไรไปดูมานะครับ การเปลี่ยนชื่อประเทศเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยไหน จากสยามมาเป็นประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยไหนนะครับแล้วก็ผลของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือแนวข้อสอบทั้งหมดนะครับ โอเค เข้าใจนะ